ฮีโร่ค้าเพชรเนี่ย มันต่างจากภาพปกติยังไง เดี๋ยวแต้มหน่อยไอ้เลขตัวเลขพวกนี้เป็นแต้ม อย่างแรกที่ต่างคือ เออไอ้นี่ใช้สองใบเอง ใช้เท่ากับจำนวนผู้เล่นเหรอ ทำไมมันน้อยจัง เขาให้มาสี่ใบเอง แล้วก็ใช้แค่สองใบ คือเขาให้ไปเล่นอย่างอื่นอ่ะอย่ามาเล่นตรงนี้เยอะ สองคือ Avenger สามแต้มเนี่ย วิธีการได้ Avenger คือใครที่จะสะสมตัว A ครบสามก่อนผู้เล่นคนไหน พอพอได้สะสมใบที่สามปุ๊บก็จะได้ไป สมมติได้ A มาสามตัวละ จากนั้นคนที่ได้สูงกว่าก็จะแย่งไป ก็จะถูกแย่งไปแย่งมา เรียกว่าแข่งกันชิงเด่นที่ไพ่ใบนี้ แล้วก็ต้องสะสมให้ครบทุกสี แล้วก็ต้องเอาสีเขียว สีเขียวมาจากไหน สีเขียวก็อย่างที่เห็นเนี่ย